สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องนำโชค Channel ค่ะ มีแนวทางหวยลาวหวยฮานอยประจำวันที่ 28 เดือน 11 2565 มาฝากเช่นเคยค่ะ ท้ายคลิปนะคะ ตอนนี้ก็กำลังขึงเชือก เพื่อไม่ให้นก ลงไปกินกุ้งค่ะ กุ้งก็เท่าหัวไม้ขีดตัวเล็กๆค่ะ เพิ่งจะปล่อยไป เมื่อวันศุกร์ ก็เลยต้องรีบขึงเชือกให้มันเสร็จ เดี๋ยว นกลงไปกินหมด เดี๋ยวจะไม่ได้กุ้ง ขายกันนะคะ กุ้งนี่จะเป็นกุ้งขาวค่ะ ก็ขายไม่แพงส่วนใหญ่แล้วจะขายส่งกัน จะมี แม่ค้า แพปลาแพกุ้งอย่างเงี้ยค่ะ มารับซื้อไม่ได้ไปขายเอง เขามารับซื้อถึงที่ค่ะ ก็มาชมตัวเลขต่อนะคะ ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ ทางช่องไม่ได้นำเสนอให้ทุกท่าน หรือสนับสนุนให้ท่านเล่นการพนันนะคะ นำเสนอเป็นเพียงแนวทาง ชมเพื่อความบันเทิงชอบก็กดไลค์ ไม่ชอบก็ผ่านค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข ทำงานเท่านั้นถึงจะได้เงินนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ